สวัสดีนะครับก่อนจะเข้า lesson กันนะครับ เรามาฝึกการจับไม้ก่อนนะครับ เอานิ้วนี่จับแบบ traditional เนาะ เอาไม้เสียบเข้าไปในร่องนิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ชี้นี่แบบนี้นะ เอาชี้ control นะครับ ก็คือ จับหลวมๆ ให้ไม้มันหลวมๆนี้นะครับ บาแปง พอเรา control ได้แล้วมันจะมีฝรั่งเล่นแบบนี้ สังเกตว่ามันแค่เป็นที่พักให้ไม้เฉยๆหรือว่าระดับโลกจะเล่นอย่างนี้นะครับ ต้องเคยดูบ้างแหละ เห็นไหมมันก็คือการเดาะทีนี้ไอการที่เราเอามือเดาะเนี่ย จริงๆมันทำไม่ได้ เทคนิคมันก็เลยเราต้องใช้ไอเดาะเนี่ยใช้นิ้วชี้ทำหน้าที่แทนมือแบบนี้ ก็เลยต้องใช้นิ้วชี้เนี่ยเวลาไม้มันเด้งเราก็เอานิ้วชี้ rebound เลยคือเดาะมัน สูงไว้ก่อนนะครับ เป็น full stroke นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็ rebound เหมือนกันชี้โป้งชี้กลางนะครับ จับแล้วก็ใช้ก้อย แต่ครูจะถนัดใช้นาง rebound ก็คือตรงนี้จับหลวมๆสลับกัน จะเห็นคนเล่น single stroke ก็คือข้างละทีเร็วๆแบบนี้ เพราะเขาเร็วเพราะว่าเขาใช้นิ้ว rebound ครับ ถ้าดูช้าๆก็คือฝั่งนี้ก็คือชี้ฝั่งนี้ก็คือนางนะครับ สมมติเราตีกระเบ็ด2ชั้น 3ชั้นคือ8ตัว เท่าหนึ่งของมัน ประมาณนี้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่จะต้องใช้ใน Crazy Army นะครับ ก็คือการ flam tap flam tap นี่ต้องซ้อมเยอะมากนะครับ ก็คือการ flam ก็คือขวาลงกับซ้ายไม่พร้อมกัน อันนี้เรียกว่า flam ด้านขวานะครับ ซ้ายก็คือเอาซ้ายลงก่อน แล้ว flam tap คืออะไรที่จะต้องใช้ก็คือแตะ tap แปลว่าแตะก็ครับ ก็คือ ถ้าเราจะเริ่มจากขวา flam ขวาแล้วก็แตะ แล้วก็ flam ซ้ายแล้วก็แตะนะครับ flam แตะ flam tap flam tap flam tap อันนี้ต้องซ้อมเยอะนะป้าแปงซ้อมเยอะ flam tap มันมาใช้ในเพลงครับ ทีนี้เราลอง flam tap กับ metronome ดูนะ Flam tap ตัวดำนะครับ Flam tap flam tap ขวา tap ซ้าย tap ขวา tap ซ้าย tap เป็นตัวดำก่อน ขวาลง tap ซ้ายลง tap ขวาลง tap ซ้ายลง tap นะครับ เขบ็ตหนึ่งชั้น two ไม้ก็จับหลวมๆเหมือนเดิม ยังต้อง rebound อยู่ เขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ flam tap flam tap flam tap แตะเฉยๆแค่แตะ ขวา อันนี้ตัวยากหลังจาก เขบ็ตหนึ่งชั้นแล้วก็เป็นเขบ็ตสองชั้น ส่วนมันก็คือ ทีนี้เราเล่นเป็น flam tap ลองดูนะครับ Flam tap flam tap flam tap flam tap แต่ยังไม่ต้องรีบ เอาแค่เขบ็ตหนึ่งชั้นให้ได้ก่อน ขวาซ้ายอย่าลืมเน้น ขวาลงก่อน ซ้ายลงก่อน แล้ว tap เบาๆ tap แปลว่าแตะ ขวาแตะซ้ายแตะ นะครับ ต่อไป เข้าเพลงแล้ว เอาไปซ้อมก่อนเจอกันวันที่ 27 นะครับ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ Crazy Army นะ ประมาณนี้อ่ะเริ่มด้วย3พยางค์2ที เริ่มที่ซ้ายนะครับ ซ้ายขวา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 นะครับ1 2 3 1 1 2 3 1นะครับต่อไปเป็น7พยางค์นะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะนับเป็น7จะไม่งง1 2 3 4 5 6 7นะครับช้าๆมันก็จะเป็น1แฟม1 2 3 4นะครับแควมขวาซ้ายขวานะครับ5 6 7นะครับ แควมขวาซ้ายขวานะครับ1 2 3 4แควมขวาซ้ายขวา5 6 7ก็คือ แฟมซ้ายแฟมนะครับ แควมขวาซ้ายขวาแฟมซ้ายแฟมนะครับก็จะเป็น7พยางค์ เดี๋ยวครูจะท่องย่อยให้ดูนะ1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ต่อไปก็จะเป็น1 2 3แค่นี้นะครับ1 2 3 1 2 3ต่อไปอะไรเป็น paradiddle ครับ1 2 3ต่อกันเลย paradiddle ก็คือ1 2 3 paradiddle paradiddle นะครับอันนี้ ป้าแปงน่าจะตีได้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนเอา1 2 3มาต่อกับ paradiddle 1 2 3 paradiddle 1 2 3 paradiddle paradiddle นะครับ เอาใหม่นะ1 2 3 paradiddle paradiddle นะครับทีนี้เอาตั้งแต่แรกต่อกันมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็1 2 3 paradiddle paradiddle นะครับต่อไป แล้วก็ flam ต่อไปด้วย flam flam นะครับ flam ทีนี้7พยางค์เหมือนเดิมอันเดิมเลย flam 1 2 3 4 5 6 7นะครับเท่ากับไอ้1 2 3 4 5 6 7เนี่ยใช้ตลอดเลย มี7อย่างเดียวเลยนะครับก็คือมันจะเป็นการผสมระหว่าง flam กับ flam tap นะครับ เอาใหม่นะต่อจาก paradiddle นะ1 2 3 paradiddle paradiddle แล้วก็ ลง1ประแล้วครับแล้วก็ต่อด้วยไอ้ลูก7นั้น1 2 3 4 5 6 7ทีนี้ตั้งแต่แรกมามันก็จะเป็นอย่างนี้1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 paradiddle paradiddle เปลาะ1 2 3 4 5 6 7อีกรอบหนึ่งครับช้าๆนะ1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 paradiddle paradiddle โปรทีหนึ่งแล้วก็1 2 3 4 5 6 7นะครับ One two three four 1 2 3 4 5 6 7 paradiddle 1 2 3 4 5 6 7ซ้อมไม่เยอะเลย ต่อไปเรื่อย เจาะ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6สำคัญที่ 6 ต้องเป็นซ้าย 6 แล้วก็ 7 แฟมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7ตั้งแต่แรก 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 paradiddle paradiddle 1 1 2 3 4 5 6 7 ต่อไป ต่อด้วย3พยางค์ จากเมื่อกี้นะนี่ครึ่งหนึ่งแล้วนะนี่ครึ่งหลังแล้วนะ1 2 3 1หลังจากนี้จะเป็น flam tap ยาวเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ flam tap flam tap ขวาซ้ายขวาขวา tap ซ้าย tap ขวา tap ซ้าย tap ขวา1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ต่อด้วย paradiddle paradiddle นะครับแล้วก็จบด้วย flam tap เหมือนกันห้องเดียว one e and a two แค่นี้นะครับเอาครึ่งหลังนะ1 2 3 1 2 3 1 flam tap นับเป็น9แล้วกัน1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 paradiddle paradiddle แล้วก็1 2 3 4 1แล้วคือ flam tap flam tap flam นะครับ ทีนี้เอาตั้งแต่แรกช้าๆมันก็จะเป็น1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 paradiddle paradiddle 1 2 3 4 5 6 7ครึ่งหลัง1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ paradiddle paradiddle 1 2 3 4 1นะครับเอาใหม่นะ1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 paradiddle paradiddle โปร1 2 3 4 5 6 7แล้วก็1 2 3 1 flam tap 1 2 3 4 5 6 7 8 9ต่อด้วย paradiddle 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 แล้วก็ flam tap flam tap flam tap flam นะครับนี่คือ1รอบ ทีนี้รอบที่ 2 เล่นเหมือนเดิมเลยแต่ห้องสุดท้ายเล่นเป็น flam tap flam tap ก็คือเล่นเป็น 2 จังหวะ one e and a two e and a one ก็คือเหมือนประทุนที่ 2 กับประทุนที่ 1 เราจะเล่นแค่ one e and a two ใช่ไหมครับประทุนที่ 2 เราจะเล่น one e and a two e and a one นะครับทีนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะ ช้าๆนะครับ 1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 paradiddle paradiddle โปร1 2 3 4 5 6 7 ครึ่งหลัง 1 2 3 1 9 ที flam tap 1 2 3 4 5 6 7 8 9 paradiddle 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 flam tap 1 2 3 4 1 แล้วก็ วนไป วนไปตั้งแต่แรก 1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 paradiddle paradiddle โปร1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 1 2 3 1 อันนี้ 9 ที flam tap 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ paradiddle เหมือนเดิม paradiddle paradiddle เข้าประทุน 2 flam tap flam tap ก็คือ 1 e and a 2 e and a 1 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 paradiddle paradiddle ย้อน paradiddle paradiddle โป๊ะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 paradiddle paradiddle 1 2 3 4 1 2 3 4 1 ตียาวๆเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 1 diddle paradiddle โป๊ะ3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 paradiddle paradiddle flam tap flam tap flam ย้อน 1 2 3 4 5 6 7 paradiddle paradiddle โป๊ะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พาราเป็นสุด2ฉะนั้นเนี่ยปาแปงจะต้องซ้อม flam tap flam tap flam tap แล้วก็ลูกนี้ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ซ้อม flam tap 9 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับส่วนไอ้ลูก 7 นี่ก็คือ flam ขวาซ้ายขวา flam ซ้าย flam นะครับ flam ขวาซ้ายขวา flam ซ้าย flam นะครับ1 2 3 4 5 6 7 flam ขวาซ้ายขวา flam ซ้าย flam นะครับ 1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5พอ5แล้ว6 7คือซ้ายซ้ายแฟลม1 2 3 4 5 6 7